มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย เด็กๆอยากฟังกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานเรื่อง แก้วจอมโวย แก้วเป็นเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก และเรียนหนังสือเก่ง ใครๆก็อยากรู้จักและเป็นเพื่อนเล่นด้วย แต่แก้วเป็นเด็กที่ชอบโวยวายและเอาแต่ใจเป็นอย่างมาก เย็นวันหนึ่ง แก้วชวนเพื่อนๆเล่นระหว่างรอผู้ปกครองมารับ ที่สนามเด็กเล่นหน้าโรงเรียน มีเพื่อนมาเล่นกับแก้วสี่คน มีชบา มะขาม ต้อยติ่ง และนิดหน่อย หนูชื่อแก้วค่ะ หนูชื่อชบาค่ะ หนูชื่อมะขามค่ะ หนูชื่อต้อยติ่งค่ะ ส่วนหนูนิดหน่อยค่ะ ชบา มะขาม ต้อยติ่ง นิดหน่อย เรามาเล่นซ่อนหากันเถอะ เอาสิน่าสนุกดีนะ มาเป่ายิงฉุบกัน ใครแพ้เป็นคนหานะ เป่ายิงฉุบ เย้แก้วแพ้แก้วได้เป็นคนหา ไม่เอาไม่เอา จะให้แก้วแพ้ยังไง แก้วเป็นคนคิดเกมนี้นะ เอาใหม่เดี๋ยวนี้เลย แก้วยอมไม่ยอมเป็นคนหา เพราะอยากเป็นคนซ่อนมากกว่า ชบาจึงได้รับตำแหน่งนั้นแทน งั้นชบาเป็นแทนแก้วก็ได้ งั้นพวกเราเล่นมาซ่อนกันเถอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาแล้วนะ อยู่ไหนกันนะ โอ๊ย หาไม่เจอสักที นั่นไงนั่นไงเจอแก้วแล้ว เป้าหาแก้วเจอแล้ว โอ๊ย ไม่ยอมหรอก รู้นะว่าชบาแอบมองอ่ะ ไม่เอา ไม่เล่นแล้วโกงกันนี่นา แก้วไม่เล่นกับชบาแล้ว ชบาก็ไม่อยากเล่นกับแก้วแล้ว แก้วชอบเอาแต่ใจชอบกลับบ้านดีกว่า ว่าแล้วชบาก็เดินหนีกลับบ้านไป ชะไม่สนหรอกยังเหลือกันตั้งสี่คนน่ะ มาเล่นไล่จับกันดีกว่า คราวนี้มะขามเป็นคนเล่นนะ ก็ได้ก็ได้ มะขามเป็นเองก็ได้ มะขามรับอย่างว่าง่าย แต่แก้ มัวแต่ชักช้าจนถูกมะขามจับได้ในที่สุด
เย้ จับแก้วได้แล้ว โอ๊ยไม่เอาไม่เอาแก้วไม่ยอม ทำไมใครๆต้องมาจับแต่แก้วด้วยไม่สนุกเลยมะขามไม่ต้องมาเล่นกับแก้วเลยนะ
มะขามก็ไม่อยากเล่นกับแก้วละเพราะแก้วเอาแต่ใจ ว่าแล้วมะขามก็เดินหนีไป
ไม่เป็นไร ต้อยติ่งกับนิดหน่อยยังอยู่เล่นกับสองคนนี้ก็ได้ ต้อยติ่งเป็นคนไล่นะ ก็ได้ก็ได้
แต่คราวนี้ต้อยติ่งคิดว่าถ้าไล่จับแก้วได้แก้วจะต้องโกรธและโวยวายจึงมุ่งหน้าไปทางนิดหน่อยแทนจนแก้วรู้สึกหมดสนุกเพราะไม่มีใครสนใจแก้วเลย
โอ๊ยน่าเบื่อที่สุด ทำไมต้อยติ่งไม่วิ่งมาทางแก้วเลยล่ะแก้วอยู่ตรงนี้นะไม่เห็นหรือไง แต่ถ้าไล่จับแก้วได้ แก้วก็โวยวายไม่ยอมอีกนั่นแหละ นี่เห็นแก้วเป็นคนไม่ดีใช่ไหม แก้วไม่เล่นกับต้อยติ่งแล้ว เห็นไหมล่ะ ต้อยติ่งไม่เล่นกับแก้วหรอกแก้วชอบโวยวายเอาแต่ใจ
ว่าแล้วต้อยติ่งก็เดินหนีไป
นิดหน่อยเรามาเล่นกันต่อนะ
ไม่ล่ะนิดหน่อยจะกลับแล้วแก้วเอาแต่ใจเสียจนพวกเราตามใจไม่ถูกไปดีกว่า
ชอบเล่นคนเดียวก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
สักพักแก้วเริ่มรู้สึกเบื่อและเหงา คิดถึงเพื่อนๆที่เคยวิ่งเล่นกันจนแก้วอยากจะร้องไห้และคิดได้ว่าไม่น่าไล่เพื่อนๆไปเลย
โอ๊ย ทำไมน่าเบื่ออย่างนี้นะ
แก้วตะโกนเสียงดังครูประจำชั้นเดินผ่านมาได้ยินเข้าพอดี อ้าวหนูแก้วทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะจ๊ะ
ไม่มีใครเล่นเป็นเพื่อนแก้วเลยค่ะคุณครู
ก็แก้วไล่เพื่อนไปแบบนั้นแล้วใครจะมาเล่นด้วยล่ะจ๊ะ การที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรารู้ไหม ต้องมีบ้างนะจ๊ะที่ผลัดกันเล่น ถ้าแก้วเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากเล่นด้วย
ค่ะคุณครู แก้วสัญญาว่าต่อไป แก้วจะไม่เอาแต่ใจและโวยวายใส่คนอื่นอีกแล้วค่ะ
จากวันนั้นเป็นต้นมาแก้วก็เลิกนิสัยเอาแต่ใจและไม่โวยวายใส่เพื่อนอีกเพื่อนๆจ จึงกลับมาเล่นกับแก้วเหมือนเดิม